สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกม <laughs> อันนี้ก็จะมาเอ่ออวดตัวละครนิดนึงนะ ว่าแบบว่าเลเวลเยอะนะ <laughs> บังเอิญได้แบบฟลุกๆนะ คือมันจะมีจาก quest ด้วย แล้วก็จะมีจากแบบว่าสุ่มมาด้วยก็คือนี่ครับ ได้ถึงเลเวลสี่แล้วบุตรปีศาจของเรา เพราะงั้นเราจะต้องรีบเอาเขาไปเล่นเลยนะ เขาเป็นตัวแบกเราเลยทีเดียว ก็เอ่อการอัพดาวของเขาเนี่ยนะเอ่อในเลเวลที่หนึ่งเนี่ยดาวที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวอธิบายฟัง ดาวที่หนึ่งเนี่ยจะใช้เอ่อตัวบุตรปีศาจอีกหนึ่ง หนึ่งอัน แล้วก็ พอจะอัพเป็นดาวที่สองเนี่ยจะต้องใช้ค่าไฟเอ่อยี่สิบ ยี่สิบอัน แล้วก็พอขั้นที่สามเนี่ยใช้บุตรปีศาจอีกหนึ่งนะ อันนี้ถ้าเป็นระดับปกรณัมเนี่ยเขาจะใช้บุตรปีศาจอีกหนึ่ง แล้วก็พอเป็นขั้นที่สี่เนี่ยก็คือมาเป็นสี่ดาวเนี่ยใช้ค่าที่เป็นพลังไฟอีกสามสิบอันนะ ช่างเปลืองเหลือเกิน แล้วก็มาที่อัพดาวที่ห้าเนี่ยตอนนี้ กำลังรออยู่ก็ใช้บุตรปีศาจ อีกสองอันนะ ซึ่งเออบังเอิญได้มาแล้วอันหนึ่งเมื่อกี้ก็เลยรู้สึกว่าเขามีความหวังมากๆเลยนะ <laughs> เดี๋ยวอาจจะใช้วิธีการซื้อเอาในเอ่อตลาดมืดตรงนี้นะ ใครเล่นตามกันมาเนี่ยตลาดมืดมันจะมีตลาดบอสด้วย เราเล่นตลาดบอสเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้เจ้าหินอันเนี้ยเดี๋ยวมันก็ซื้อได้นะ เราซื้อได้ตัวหนึ่งแบบเลือกได้แน่นอน แต่ถ้าบังเอิญมันสุ่มออกมาได้ก่อนก็จะถือว่าดีมากเลยนะ พลังเขาก็จะสุดยอดทันทีตอนนี้ก็เลเวลห้าสิบแล้วส่วนตัวอื่นนี่กำลังทยอยไล่ตามมานะ เจ้าเพชรสีม่วงเนี่ยนอกจากที่เราจะเอามาใช้เปิด quest อันนี้เนี่ยใน Carnival เจ็ดวันน่ะที่ว่า เอ่อ สามารถ เรียกเพื่อนได้ตรงโบนัสเนี่ยนะแบบสิบอันเนี่ย สิบคน เอามาเลือกซื้อรางวัลเลื่อนขั้นบ้างก็ได้นะ เพราะว่าไอ้เม็ดสีม่วงนี่มันออกช้ากว่าเออ มันออกได้จากเจ้าเออชื่อว่าอะไรนะ การ ลาดตระเวนก็มีแต่ว่ามันมันถ้ามันช้าไปอ่ะเราก็ซื้อบ้างก็ได้ มันก็จะรวดเร็วขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้เลเวลอ่ะของแต่ละคนเขาอัพไม่ได้นะ มันมันอัปเกรดเนี่ยมันไปขาดตรงนี้ขาดเม็ดสีม่วงนะเม็ดสีฟ้ามันได้ค่อนข้างเยอะ หรือเราจะมาซื้อในตลาดมืดตรงนี้ก็ได้ มันก็จะมีขายเหมือนกัน อืมแต่เท่าที่ดูเนี่ยรู้สึกเหมือนมันจะ แพงกว่าหน่อยอ่าถ้าไปซื้อไอ้แปดร้อยนั้นมันจะ คุ้มกว่าไหมไม่แน่ใจมันได้ quest ด้วยไงก็ดูดูเอาอะว่าอันไหนคุ้ม อันนี้ก็ก็พอใช้ได้นะอืมซื้ออันนี้ก็ไม่เร็ว ได้เหมือนกันนะอืม เท่าไหร่สองร้อยได้สามร้อยยี่สิบ ส่วนอันนั้นพันสองได้แปดร้อยนะ เออต้อง ทำสุดคูณตัวเลขบัญญัติไตรยางนะ <laughs> วันไหนคุ้มกว่ากันนะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ทำ quest ก็กลับไปทำอันนั้นแล้วกันมันจะได้เจ้าตัว เอ่อนี่ด้วยมันจะได้ quest ของ บุตรปีศาจด้วยเพราะว่านี่ก็พยายามไล่รับ quest จนสุดท้ายได้บุตรปีศาจมาอีกหนึ่งนะ อ่ะ คราวนี้เราไปลองเล่นกันดีกว่ายังเป็น concept ตัวเดิมนะก็คือ เอ่อตัว support สามตัวตรงเนี้ย ตัว support ตรงเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นสี่ตัวก็ได้นะสามารถทำแบบนี้ก็ได้คือเราสามารถเอาเจ้าแมวเข้ามายืนนี้ก็ได้ ถ้าแบบว่าเราจะอัพเวลอยู่ตัวเดียวเลยนะ ให้เราเอาเจ้าแมวเข้ามายืนนี้ก็ได้ พลังเยอะกว่าเดิมอีกนะแต่ว่าถ้าจะเล่นแบบนี้ก็คือจะมี carry ตัวเดียวคือบุตรปีศาจเลยนะซึ่ง ก็แอบหวาดเสียวนิดนึงนะว่าเขาจะยิงทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราลองเล่นแบบนี้ดูก็ได้นะไปเล่นให้ดูไป พลังมันจะเว่อร์ๆหน่อยเพราะว่าสี่ตัวนั้นน่ะเขามีพลังแบบสาย support เร่งขึ้นมาทุกตัวเลย ที่ห้าดาวไงล่ะ อ่ะไปท้าทายระดับดาวกันนะอันนี้มันยังพอดีมันยังได้ไม่ครบก็อยากจะเล่นให้มันได้สามดาวเพราะว่ามันได้รางวัลด้วยแล้วก็ได้ อันดับด้วย <laughs> โชว์อันดับด้วยนี่โอ้โห เขาอยู่อันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราอีกนิดเดียวเท่านั้นแหละนิดเดียวตรงไหนวะนี่เก้าสิบห้าดาวนี่มันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดดาวโอ้โหไม่ใกล้เคียงเลย อ่ะไม่เป็นไรนะเอาเท่าที่ได้ก็ ไปไล่เก็บดาวให้ครบสามสามดาวกันก่อนไป คือการจะผ่านด่านให้ได้เนี่ยมันไม่ได้ยากมากๆนะแต่ว่าคือการจะผ่านด่านโดยที่ห้ามตายห้ามชุบแล้วเลือดทุกคนต้องเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางทีบอสตัวนั้นมันขี้โกงอ่ะคือมันเป็นบอสที่แบบ เรายิงไม่เข้าอ่ะเออมันไม่ได้นั่นมันน่าจะบอกหน่อยว่าบอสด่านนี้มีตัวไหนบ้างจะได้จำง่ายๆจะได้จัดเด็กเข้าไปง่ายๆนะจัดทีม อ่ะลุยบ่นไปก็เท่านั้น บุตรปีศาจเรา <laughs> ไม่ยอมออกมานะตัวแบกเรานี่ออกมาแล้ว ขอดูความแรงหน่อยดิ แรงป่ะเท่าไหร่ อูสี่พันแปด <laughs> ยังไม่ได้อัพพลัง ปลาทีละสี่พันแปดฟันดาบออกไปแรงมากเนี่ย อ๋อแล้วก็พอถึงเลเวลสี่เนี่ยนะถ้าเขาเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเขาจะสามารถตีได้แรงขึ้นด้วยนะแต่ว่าเราไม่อยากให้เขาน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าในโหมดนี้เนี่ยเราต้องเลือดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะผ่าน quest สุดท้ายได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องดูๆนะมันปัญหามันอยู่ที่บอสบางทีเราเคลียร์บอสได้ไม่เร็วเพราะว่า <laughs> บอสมันไม่แพ้ทาง จริงๆเขาน่าจะมีโลโก้เล็กๆรูปบอสนิดนึงว่าแบบว่าเอ้ยด่านนี้มีบอสตัวไหนบ้างหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยจะได้แบบอ๋อเอาเข้าไปเพื่อชนะบอสตัวนี้มันจะได้ดูง่ายหน่อยไม่ต้องมานั่งจำอะไรเงี้ย เชี่ยวชาญลูกดอก จริงๆแล้วรอบนี้ตัวแบกของเรามีตัวเดียวเลยนะก็คือเอ่อลูกพี่ดาบของเรา แต่เอามีดมาก่อนก็ได้นะ มีดนี่ก็น่าจะเล่นได้เหมือนกันมีดมันรัวดีเหมือนกัน มีดกับน้ำแข็งอ่ะสองตัวเนี้ยค่อนข้างจะแรงนะ แต่มีดอยู่ในสล็อตที่แรงกว่าเอาอัพอัพมีดก่อน อันนี้ยังไงก็ต้องอัพมานะเพราะว่าเป็น skill support ที่ค่อนข้างจะดีมาก นี่ไงมาแล้ว แกว่งดาบเพิ่มอีกห้าที เนี่ยเห็นป่ะพอตัวดาบมันอยู่ทางขวานะตัวที่วิ่งเข้ามาทางซ้ายเนี่ยมันมันไม่ตีนะ เออมันก็ นั่นนิดนึง ต่อไปก็เออเพิ่ม damage น้ำแข็งไม่เอาโลเลยจะเอาอย่างเดียวคือเอาไฟ อ่าเพิ่มลูกซองได้นะมันนี้ไม่เป็นไรปืนลูกซองเพราะว่าได้สองตัวนะ skill support สำหรับสองตัวไม่งั้นเขาจะไม่มีอะไรเล่นเลยนะสองตัวที่แบบว่ามา support อะ โอเคเพิ่มลูกดอกได้นะไม่เป็นไรเพราะว่าแมวนี่น่าจะช่วยเราแบกอยู่ นี่เปลวไฟมา โอเค เออหนึ่งรอบเนี่ยมันมีได้ประมาณยี่สิบเวลนะยี่สิบเอ็ดเวลก็เดี๋ยวอัพให้ไฟหมดเลย <laughs> ไฟสักสิบห้าเวลเลยพอไหม ขอแบบทีเดียวแตกอะ นี่เมื่อยิงเปลวไฟนะเพิ่มเพิ่มไฟอย่างเดียวนะไม่ต้องสนใจเลยว่าเขาจะเป็น skill ดีไม่ดีนะเพิ่มแต่ไฟอย่างเดียวเพราะว่ารอบนี้พี่ไฟมาแบกเรา โอ้ไม่ดีเลยอ่ะ damage ลูกดอก เอาเอามาก่อนนะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวเก็บโลไว้นะเผื่อมันจำเป็นจริงๆค่อยนั่น เจ้าแมวช่วยเราฆ่าได้อยู่นะเขามีพลัง damage อยู่ อ่ะเจ้าแมวได้เป็นขั้นสีม่วงด้วยนะจัดไปเลย เออแรงไหมเนี่ย จริงๆถ้าได้ไฟก่อนนี่แรงกว่านี้อีกนะนี่ไงเห็นปะ ในด่านธรรมดาไอตัวไฟจะดีมากเลยนะเพราะว่าเลือดลดเกินครึ่งหนึ่งแล้วมันตีแรงขึ้นนะ แล้วพอมันฆ่าบอสเสร็จจ้ะเดี๋ยวฆ่าลูกกระจอกมันก็ดูดเลือดกลับมา ขอห้าเวล ปึ๊บเรียบร้อยหนึ่งเวลเท่านั้นแหละ กลัวกลัวเราได้สามดาว <laughs> ต้องจำไว้หน่อยนะว่าบอสเป็นไอตัวสลามสีฟ้าๆนะตัวแรกเผื่อไม่ได้สามดาว เอาลูกดอกระเบิดมาก่อนเพื่อเพิ่มความแรงนี่คราวนี้จะระเบิดทั้งสนามเลยนี่ บูมดูความแรง ท่วมทุ่งข้าวสาลีเลยทีเดียว มา เลเวลต่อไปต้องเอาพลังไฟนะไม่ว่าอะไรก็เอาไฟมาก่อน damage ขึ้นปะทะเพิ่มไป เลเวลสิบห้าแล้ว ตื้อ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 นี่โอ้มาแล้วครับดาบม่วงมาแล้วฟันนรกเตรียมตัว พี่ดาบแบกเราหน่อยขอแบบ ทีเดียวตายทุกตัว มาฟันนรก เลเวลสิบเจ็ด โอ้ยตัวลมจำไว้ตัวฟ้าตัวสลามแล้วก็ตัวลมเอ่อเซนทอร์ โอ้ จริงๆลด cooldown ครึ่งหนึ่งไปก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะลดดีไหมอ่ะลดไปเถอะนะเผื่อมันจะเร็วดี ก็คือยิงยิงตลอดแน่นอนยิงจิบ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  โหเร็วอยู่นะเนี่ย เคลียร์เลยอย่าให้เกินครึ่งหลอด เพราะว่าเรามาทำ quest อือเรียบร้อยเซนทอร์แตกไป ตัวสุดท้ายคือตัวอะไรทำไมเราถึงมีปัญหาด่านนี้ <laughs> ทำไมถึงไม่ได้สามดาวจำไม่ได้เพราะว่าด่านที่ไกลกว่านี้บางด่านก็ได้สามดาวนะนี่มาครับ โอ้เพิ่มพลังลูกดอกอีกน้ำแข็งรวดเร็ว ปืนคาบศิลา เหล็กสามเวลนะจะอัพให้ดาบ ถ้าเป็นไปได้นะถ้ามันออก ไปเลยพี่แมวของเราก็แรงใช้ได้เลยเนี่ยเต็มจอเลย โอ้ไม่เอาไม่เอาโลโล โอ้โห เซ็งอะ แมวแบกเรานะรอบเนี้ยปรมาจารย์ลูกดอกไปแล้วเนี่ย เพิ่ม damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอพลังให้พี่ดาบหน่อยพี่ดาบอยากโชว์ นี่ไงมาแล้วเพิ่ม damage ดาบ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกหนึ่งเวลนะขอเทพๆให้กับพี่ดาบของเรา จะได้การันตีสามดาวนะ ตัวแมวนี่ถือว่าไม่เลวนะเขายิงทะลุออกไปตรงขอบจอได้ นี่เอา damage ดาบเปลวไฟ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เขายิงเขายิงไอเนี่ยลูก ไอมีดของเขาอะออกมาได้ถึงว่าอ๋อตัวนี้มีหน้าละไม่ตอนนั้นฆ่าได้ไม่สามดาวเพราะว่ามันติดโล่มันไม่ใช่อะไรหรอกเร็วรีบฆ่ามันก่อนที่มันจะเปิดโล่รอบสอง ไอตัวนี้มันกวนคือโล่มันเป็นระยะเวลานะอย่างที่บอก รีบเคลียร์เร็วเออเดี๋ยวมันเสียเวลาเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่ได้เออได้แล้ว แม่มดน้ำแข็งเกือบจะไม่สำเร็จนะแม่มดสองตัวเนี่ยยืนรับส่งติงอยู่ โอ้โหขนาดมาทีหลัง damage ยังเยอะกว่าดูเดทเท่าไหร่ขอดูหน่อย โอ้เจ็ดแสนไอ้นี่ไอ้นี่ขนาดทุ่มสุดตัวมาตั้งแต่เริ่มยังได้แค่สี่แสนสามนะ สมศักดิ์ศรีปกรณำสี่ดาวจริงๆ โอเค ได้เป็น นี่ไง สามดาวแล้วได้รางวัล <laughs> มาทยอยไล่เก็บนะคือมันเล่นผ่านไปแล้วนะอย่างที่เห็นเนี่ย มันผ่านแต่มันไม่สามดาวนะแล้วเนี่ยบางทีบางด่านนะถ้าบอสมันง่ายนะ ก็ได้สามดาวเห็นปะ อ่ะเรามาไล่เก็บกันต่อไม่รู้ด่านนี้อะไรดินร้างมรณะอยากให้มันมีรูปแบบบอสนิดนึงตรงนี้นะว่าแบบเป็นตัวอะไร อืม เอาบุตรปีศาจไว้ตรงกลางนะเพราะว่าอย่างที่บอกอะตำแหน่งยืนก็มีผลนิดหน่อย เอ่อ นี่ สรุปว่าตัวแมวก็พอแบกได้อยู่นะอืม ตัวแมวมันเป็นตัวแบบ ตัวยิงรัวที่สามารถเคลียร์เวฟได้นะเพราะว่า โจมตีของเขามันไม่ถึงกับแรงมากแต่ว่า มันทั่วถึงนะ <laughs> มันทั่วมากเออ แต่แมวนี่ถ้าไม่อัพนี่ก็คือห่วยห่วยนะยิงได้แค่เนี้ยจิ้ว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 น่าสงสารเนี่ย ไอตัวกอบลินนี่ถ้ามันกระโดดเข้ามาโจมตีเราเราจะสตันแป๊บหนึ่งนะนะ ตื้อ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 เนี่ยแมวสตัน อ่ะอัพอันนี้ก่อนนะอัพอันนี้พอได้ทั้งสองตัวนะ อืม ไอหมุนรอบตัวเนี่ยค่อนข้างจะดีนะเพราะว่ามันมันเวลเดียวก็ได้มาแบบช่วยเคลียร์รอบตัวได้ เนี่ยมันทำให้ไม่ค่อยถึงตัวได้นะ อัพอัพไป แล้วมันไปรวมกับไอ้ปืนลูกซองได้ไงมันก็จะมีเม็ดๆแบบกระจายทั่วเฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ดิไม่เอาอย่าขี้โกงเรา อืมน้ำแข็งได้นะน้ำแข็งก็แรงพอประมาณ แต่ว่าเลเวลของน้ำแข็งยังไม่เยอะมากอะนะอืม น้ำเลเวลของแมวเยอะกว่า เอานี่มาก่อนเลยไฟฟันต่อเนื่องสิ ไฟสิบทีปฏิบัติ อืม ไม่เอารีโลทันที นี่ฟันต่อเนื่องขอบคุณครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะลองเพิ่มแต่ตัวไฟอย่างเดียวนะแบบ ไม่ต้องไปเพิ่มให้แมวเลยอะไรเงี้ยโอ้แต่มันไม่ได้มันบังคับ <laughs> มันไม่ออกอ่ะเออ อย่างที่บอกนะเราต้องมีตัวที่มาทำ damage สักสองตัวสามตัวให้มันแบบมี skill เลือกบ้างไม่งั้น skill เน่าๆ ออกมาหมดเงี้ยมันก็แพ้นะ ต้องมีตัวเลือกสำรองไว้ ถึงแม้ว่าพี่ดาบเราจะแบก แบกหลังแทบหัก damage ลูกดอกเอาไปอีกแรงไปอีก ถ้าอย่างนี้ต้อง up ให้แมวสักสองสามเวลนะเพราะว่าไหนๆก็ได้ damage ให้เขาละ เพิ่มแบบจำนวนก็ยังดีนี่เอาดาบรวดเร็วมาก่อน ฟันนรกมันน่าจะชื่อแบบภาษาอังกฤษประมาณว่า Hell Sword อะไรอย่างงี้ดีไหมเดี๋ยว ลองไปเล่นเป็นภาษาอังกฤษสักรอบหนึ่งดีไหมจะได้รู้ว่า <laughs> มันมาจากคำว่าอะไรวะ <laughs> ทำไมมันแปลแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย นี่เคลียร์มัน ไอตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีนะเวลาสู้มันอ่ะมันมีท่าตีหมู่เห็นป่ะมันตีธรรมดาเราประมาณ สองสาม ทีอ่ะแล้วมันก็จะทุบเราเป็นหมู่คณะมันทำให้เรา stun แล้วเราจะเสียจังหวะ แล้วทุบเป็นหมู่คณะเนี่ยแรง โดนทีนึงนี่แบบมันทำให้เราไม่ได้สามดาวนะ เพราะบางตัวของเรามันเติมเลือดไม่ได้มันต้องรอแบบ item เติมเลือดอย่างเดียว เยี่ยมได้ของห่วยๆได้กระสุนมาสองเม็ด กลัวได้สามดาวละสิ ตึ๊ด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 มา เฮ้ยลูกดอกพร้อมกันนี่เอามาสักอันหนึ่งนะ เผื่อ เผื่อให้แมวมันมีแบบ damage ช่วยบ้างนะไม่งั้นมันไม่ได้เลยมันเม็ดเดียวมันกระจอกกระจอกนะ สองเม็ดสามเม็ดเนี่ยกำลังดีแล้วเห็นว่ามันยิงทะลุขอบวงมาด้วยนะถือว่าไม่เร็ว นี่ปรมโอ้โห damage ของดาบเปลวไฟบวกร้อยอันนี้ดีมากเลยนะ ไอพวก skill สีฟ้าเนี่ยมันจะได้แรงกว่าปกตินิดนึงนะก็ถือว่าดีมันจะมีบวกหก สี่สิบ หกสิบ แปดสิบแล้วก็ร้อยหนึ่งนะอันนี้ได้ร้อยหนึ่ง โอ้โหดาบเปลวไฟแปดพัน โอ้โหฟันระเบิดมาอีก จัดไปเลยครับ ฟันทีเดียวบ้านแตกสลายขาด โหน้ำแข็งบดเพิ่งมาเลยนี่ เกือบลืมเลยทีเดียว อย่างนี้น่าจะฟาดทีเดียวบอสแตก ไอ้บอสตัวนี้ก็ถึกมากเลยนะ เอาอันนี้มา ดูดิตายหน่อยช่วยรีบตายหน่อย มันยิงไฟฟ้าใส่แล้วเออโอ้โหเร็วมาก เร็วมากดูตอนพี่ดาบสับตืด ทีละหนึ่งในสามอืมขออีกทีขออีกทีเรียบร้อย สามดาวจะไปไหน มันบอกโอ้โหไม่นึกเลยว่าทำไมพลังดาบจะแทรกซึมผ่านกระดูกได้รวดเร็วขนาดนี้ โอ้โห กลัวกลัวสามดาวกลัวสามดาว มาไม่น่าจะมีปัญหานะดูจากอาการแล้วเพราะว่าอัพมาเยอะค่อยกลับมาเล่นนะ อืม เอาลูกดอกสำรองมาก็ได้นะมามาช่วยกันปั่นๆหน่อย ปั่นเป็นหกอัน เหลือสองเวลนะก็จะพยายามอัพให้พี่ดาบของเรา แรงมาก พี่ดาบนี่มีฟันเป็นออกไปเป็นสีส้มกับสีแดงนะมันน่าจะเป็นตอนที่แบบ skill มันออกอะไรเงี้ย โอ้เพิ่มเพิ่ม damage ของคลื่นปะทะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์งั้นหรือ คลื่นปะทะนี่น่าจะเป็นจังหวะที่มันโดนแล้วมันแบบเป็นไฟออกมารอบสองอะนะ มันแยกกัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันหมายจะเอาชีวิต ไม่ได้หรอก เพิ่มความแรงของดาบเปลวไฟไปอีกสิ อย่ามา ไม่ได้หรอกอ๋อตัวนี้เหรอ ตัวเนี้ยมันเดินช้าๆแล้วแบบบางทีเราไม่ได้โจมตีนะนี่แต่ถ้าพี่ดาบเราอยู่ตรงกลางเนี่ยมันเดินมานิดๆก็ถึงแล้วเห็นป่ะตัวแมวมันไม่ตีนะเห็นป่ะ ตอนนี้มันอยู่ตรงนั้นอะตัวแมวมันบอกไม่ถึงไม่ถึงไม่ตี โอเค ทำการแช่แข็งตัวหน้าไปสบายอื้อชนะแล้วได้สามดาวแล้ว เรียบร้อย เนี่ยตำแหน่งยืนจะมีผลกับตอนสู้บอสนิดหน่อยนะคือ มีมังกรอยู่ตัวหนึ่งอ่ะสีดำกวนมากเลยนะมันจะยืนอยู่แค่ขอบวงอ่ะแล้วตัวล่างก็ไม่ตีซะที <laughs> ตัวล่างก็แบบเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยไอตัวบนก็แบบไม่สนใจไม่สนใจตีตีตีกันไปอะไรอย่างเงี้ย มังกรมันก็ไม่เดินเข้ามามันกวนมากเลยมันแบบ โอเคผ่านแล้ว <laughs> ยังเหลือค่าพลังนะเล่นให้ดูดิแม่นี่กี่นาทีละ ไอโหมดเมื่อกี้เนี่ยมันก็เดี๋ยวค่อยๆไปลองเล่นเองดูแล้วกันนะมันจะดูแบบน่าเบื่อมาเก็บดาวให้ดูอะไรเงี้ยไอ้ถ้ำทองหนูใหญ่นี่ดีกว่าอันนี้ยังเล่นไม่ผ่านนะมันเป็น quest ด้วยซึ่งยากมากเลยดูเดแม่งเอ้ยขอโทษใช้คำพูดไม่เพราะมันใช้พลังทั้งแปด เจ็ดสิบแปด เค เลยนะซึ่งตอนนี้มีพลังอยู่ แปดสิบ เค อ่ะไม่รู้ชนะได้หรือเปล่า ต้องให้พี่ดาบแบกอ่ะคือถ้าพี่ดาบแบบ skill ออกเยอะก็ชนะ ลองดูนะ อะไรไม่รู้ของไฟอัพให้หมด อัพอย่างเดียวเลยไม่สนใจใคร แล้วก็อัพให้แมวนิดนึง โอ้โหไม่เอาอย่างนี้ดี เดี๋ยวแพ้ อันนี้เราอัพได้แค่สิบเวลนะ พี่ดาบแบกหน่อย บึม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  อันนี้เนี่ยตายได้ไม่เป็นไรนะแล้วก็ชุบก็ได้ด้วยมันก็ไม่ว่าแต่ว่าต้องรอดแค่นั้นเองคือต้องรอดเพราะงั้นเล่นโหมดนี้เนี่ยก็ชุบชีวิตไปเลยนะไม่ต้องสนใจแต่ว่าก่อนชุบเขาก็ให้ดูก่อนว่ามันมีลุ้นไหมเนี่ยอย่างอันเนี้ยล่วงไปแล้วช่างมัน ถ้ามันไม่มีลุ้นไม่ต้องไปอัพนะแบบเสียเวลามันมันเปลือง item อึ๊บ ลองดูนะ มีลุ้นไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้นะไม่ไหว แต่โหมดนี้เราสามารถเข้ามาได้เรื่อยๆนะคือแบบอย่างเมื่อกี้ skill มันเหมือนออกไม่ค่อยดีนะเราก็ลองมา <laughs> ขออีกสักตีหนึ่งนะถ้าไม่ได้ก็ ไว้ค่อยมาโอ้โห ฟันต่อเนื่องแล้วก็ปืนลูกซองมา ไม่เอาดีอย่างนี้เนี่ยมันจงใจให้แพ้เด้มันไม่ได้ มันต้องออกของไฟแบบรัวๆเลยออกมาแบบสิบเวลเป็นไฟอย่างเดียวอ่ะ มันถึงจะมีโอกาสชนะ โหไอ้ดาบนรกมาทีหลัง ก็ลองดูนะ คืออันเนี้ยพลังมันต้องมันแนะนำอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เค แต่ว่ามีอยู่ แปดสิบ เค ก็ ลุ้นๆหน่อย แต่ถ้าไม่ได้ก็ตามนั้น ไม่ได้ก็ไปอัพมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่ มันจะได้แบบนั่นหน่อย แต่พอดีมันติด quest ของอันนี้อยู่นะ ว่าแบบต้องพยายามชนะให้ได้ ซึ่งแบบโอ้นาย quest นายยากมากเลย <laughs> คืออยู่ดีๆ quest ก็ยากแบบก้าวกระโดดไปเลยนะ แบบเหมือนขี้โกงเราหน่อยๆ เอาเว้ย เหมือนลุ้นๆอยู่นะเนี่ย ยังไม่ล้มนะ แต่ถ้าตัว ตัวดาบเราล้มปุ๊บต้องชุบเลยนะ ต้องไวนะ โอ้ไม่ไหวนะ ตัวเดียวแบกไม่ไหวเลย ตาย เออก็ตามนั้นแหละคิดว่ามันคงจะไม่ไหวนะ คือ ปาร์ตี้เนี้ยอย่างที่บอกมันไปเน้นตัวเดียวนะ คือถ้าตัวเนี้ยมันไม่มีเวลมันก็แบกไม่ไหวนะ อืม ปาร์ตี้แบบถ้าเล่นง่ายหน่อยนะ มันก็จะต้องมีตัวแบกสักสองสามตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าไอ้เมื่อกี้มันสิบเวลไง มันก็อาจจะ อาจจะลองสลับดูก็ได้นะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเอาตัวอื่นที่มัน โจมตีได้ รุนแรงแล้วก็รวดเร็วกว่าขึ้นมา อย่างเช่นว่า เมื่อกี้มันเป็นด่านที่มันจะมีศัตรูเข้ามาเยอะๆใช่ไหมบางทีเราอาจจะใช้วิธีการ เพิ่มพลังให้แม่มดน้ำแข็งแทนนะ ไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูอีกทีหนึ่งว่า แก้ไขเป็นอย่างนี้แล้วมันมีลุ้นมากขึ้นไหม คือเหมือนเราเคลียร์ไม่ทันนะนะ เนี่ยคือเราอัพ เราเพิ่มน้ำแข็งได้ด้วยนะ อัพสักนิดนึง แต่ว่าถ้าดาบโผล่ต้องอัพดาบก่อน เนี่ยเพิ่ม damage น้ำแข็งย้อยอย่างเงี้ยนะ ไม่เอาเด้เหมือนจงใจให้แพ้เลยพอพูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็แบบ <laughs> แพ้ๆไปซะ ไม่ต้องพูดมากอะไรเงี้ย เพิ่มพลังน้ำแข็งย้อย โอ้ไฟไม่ออกเลยแบบน่าเกลียด ดูดิเป็นไง เคลียร์ได้ไหมเนี่ย อันนี้คือน้ำแข็งค่อนข้างจะแรงนะ แต่ว่าไม่รัว เนี่ยคือเราต้องลองปรับดูนะ เพราะว่าด่านเนี้ยศัตรูมันล้อมเข้ามานะ แล้วมันมันเหมือนมันไม่มีบอสไง เออเพราะงั้นมันเน้นไปที่การเคลียร์พวกลูกกระจอก ถ้าเคลียร์ลูกกระจอกทันก็ชนะอะไรอย่างเงี้ย อืม เออเหมือนเอาตัวที่แบบตัว support ยิงรอบๆมาจะเคลียร์ทันมากกว่าเห็นไหม ไม่ค่อยถึงนะ รอบนี้ไม่ถึงตัวนะ ถึงช้ากว่าหน่อย แต่ก็ถึงนะ โอ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งฆ่า มีลุ้นอยู่นะเนี่ย ไหวปะเนี่ย โอ้โห wave สุดท้ายแล้วเอาไงดีวะ ใช้เทม อยากชนะ อยากชนะ ชนะเด้มันต้องชนะแล้วลงทุนนะเนี่ย เออชนะหน่อย เรียบร้อย เฮ้ยใช้จอกชุบชีวิตไปสองอัน <laughs> เนี่ยมันชนะได้แบบปริมๆนะเออคือก็ชนะจนได้โอเค ผ่าน quest ยังเนี่ย ดูดิ โอ้โห quest หนูต้อง quest หนูทองต้องเลเวลสิบเอ็ด มันยากมากเลยเนี่ยมันมันใกล้ถึงขั้นสุดท้ายของที่มันมีตอนนี้แล้วไง เนี่ยคือตอนนี้อยู่ที่วีรบุรุษอะไรเนี่ยมันมันใกล้มากแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย my god โอ้โหอีก หน่อยหนึ่งเนี่ย อืม สู้ๆเนาะ เนี่ยมันต้องผ่านสนามกอบลินกับทองหนูใหญ่ให้ได้ ดูเด้มันเท่าไหร่โอ้โหยากมาก ทองหนูใหญ่อันนี้ โอ้โหพลังเท่าไหร่ เก้าสิบเค โอ้โหพลังเยอะเหลือเกิน ส่วนนี้พลังเจ็ดสิบแปดเหมือนกันนะมันจะเท่ากันกระดานเมื่อกี้ไง คือ quest มันไม่สมดุลนะคือสามารถผ่านด่านธรรมดามาได้ตรงเนี้ยนะแต่มาผ่านอันเนี้ยไม่ไหวนะมันยากมากนะโอเค อ่ะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าก็คงจะได้อัพได้อะไรตรงนี้มาให้ดูอีกว่ามีเทคนิคยังไงนะ เอ่อ ในส่วนของเอลซ่ากับเนี่ยมูซาชิอะไรตรงเนี้ยก็ได้เลเวลมานะแต่ว่าคือเขาก็ยังเล่นไม่ค่อยได้อยู่นะเพราะมันตัวมันเฉพาะทางมากๆนะเออแบบ เอลซ่าเนี่ยเขาก็แรงนะตัวเดียวโดดๆเนี่ยก็ถือว่าแรงมากแต่ว่า เออมันก็ไม่ไม่ได้ใช้ง่ายขนาดนั้นคือถ้าไม่มีเวลตัวนี้ก็ห่วยห่วย ตัวนี้ก็ถ้าไม่ได้แบบว่ามีเวลตอนแบบระหว่างสู้ก็ ไม่เก่งเลยนะอืม มันจะมีบางตัวที่มันมันจำเป็นต้องมีเวลมากๆอย่างเช่นตัวเนี้ยก็จำเป็นนะเพราะว่าไม่งั้นมันแทงได้สามทีแบบเบามากอะไรอย่างเงี้ย เออแต่อย่างพี่ดาบเงี้ยเขาค่อนข้างจะแบบยืนเฉยๆก็ได้อะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะดาวไม่เยอะก็ยังยืนเฉยๆได้ ก็ว่าไปนะแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันอืมความเร็วในการยิงความรัวในการยิงก็ไม่ค่อยเหมือนกันอะไรเงี้ย โอเค แล้วไปเจอกันใหม่คราวหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher.